เอา เอาเรียบร้อยครับตายกลางอากาศนะมองไม่เห็นแต่ฆ่าได้ นี่ปาดอย่างแรง ขอล้วงลิงหน่อย มาจิ้มแล้วก็สแปมป่า ปึ๊บปึ๊บ นี่ความไวเป็นของปีศาจนะครับนั่นนอนสวัสดีครับผมไซซีนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Nakroth เกมแรกของ patch ใหม่เลยนั่นเองนะครับผมก็เพิ่งอัพ patch มาเนี่ยเล่นแต่สจวตนะครับผม <laughs> ติดใจสจวตจัดเลยคือเล่นแต่สจวตเล่นสจวตทั้งวันทั้งคืนซึ่งปัญหาหลักๆเลยที่ผมได้ลองเล่นป่าตัวอื่นมาบ้างหรือว่าแบบได้ลอง เอ่อฝึกลอง map ใหม่ลองอะไรเงี้ยปัญหาหลักๆคือไอ้คือคือ patch นี้มันหนามากนะครับแล้วแบบติดคือโคตรบ่อย นี่ตาแรกเลยนะครับใน rank Supreme เลยนะ มาครับเข้าสู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็บอกเลยว่าเป็นการเล่นครั้งแรกใน rank Supreme นะครับผมเพราะว่าตอนทำคลิปรีวิวสจวตหรือว่ารีวิว patch ใหม่ใน stream เมื่อวานนะครับก็คือเมื่อวานผม live stream นะครับผมคือตอน live stream เนี่ยเล่นแต่ ไอ ดี รองนะครับผมก็จะประมาณ rank Con สามสิบดาวเนาะก็น้อยกว่า Supreme ประมาณยี่สิบดาวแต่ว่าอันนี้ก็ระดับ Supreme แล้วอาจจะเต่งตึงขึ้นมานิดนึงก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Nakroth rank Supreme นี่ก็เล่นตาแรก pure ๆเลยนะเออ วิธีการฟาร์มก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับเพราะว่าพวกขื่อพวกอะไรนี้มันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตัว creep ป่าเนี่ยค่อนข้างอยู่ห่างกันมากนะครับผมแล้วก็สังเกตว่าในส่วนของ map เนี่ยผมว่าอันนี้ส่วนตัวผมมองว่า มันเวทป่ากันง่ายเกินไปหน่อยนะ patch นี้นี่แบบถ้าเราช้าเนี่ยเราอาจจะโดนแย่งป่าก็ได้นะ โดนเวท
หายตัว
โอ้โหลิงมันสุดใจอะเดินมาเคาะยันในป้อมเลยนะครับ ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปผมขอขายของแป๊บหนึ่งอยากได้ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบราคาเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบบาทมี ไอ ดี ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย ที พี เซเว่น เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดีรีวิวเยอะรับประกันความปลอดภัยทุก ไอ ดี หลังซื้อขายลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม Mello Topup เพจรับเติมเกม RoV สุดคุ้มเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นและยังรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกเพียบลิงก์อยู่ใต้คลิปหรือ add ไลน์ที่นี่ได้เลยมีแอดนำหน้าด้วยนะ สวัสดีครับพี่ นี่คือข้ามคืนนี้ต้องระวังนะอันนี้มันก้อนเบลเริ่มมากเลยนะเออถ้าถ้าแบบกะกะ skill ไม่ดีเนี่ยติดขืนแน่นอนท่านี้ ข้ามคืออะไรนี่เล่น Nakroth ต้องคิดกันดีๆหน่อยนะครับ <laughs> ดูดีๆนะดูดีๆเดี๋ยวเราจะเอามังกรนะครับผมผมในเรื่องของ patch ใหม่แนวทางหรือการเดินเกมเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะว่ามันเล่นกันยังไงนะยังอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาการเรียนการรู้ เออแต่ว่ามังกรนี่ น่าเข้าอยู่นั่น อ่าลิงเจ็บครับ สจวตก็มาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวโฟกัสมังกรก่อนนะ เรียบร้อยครับได้มังกรนะครับผม แถวนี้ข้ามได้ครับ โอเค เรียบร้อย มวยทำดี นี่มันเข้าข่ายตัด wave carry ป่ะเนี่ย มาหลอดช็อคครับ โอ้ กาลี ulti มานะผม ขู่ค่อนข้างดุดัน ผมว่าจะกลับไปฟาร์มก่อนนะครับ อันนี้ไม่ชินจริงๆ ลายเดิน ลายเดินตอนจะเข้าป่าตัวเองเนี่ยแอบไม่ชิน แต่ผมชอบชอบ object patch ใหม่ตรงที่แบบ อ่า มันไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งคุมได้เปรียบมากขนาดนั้นนะ มันแบบ มันยังมีช่องหลวมๆให้เดินเข้ามาได้อะเออเนาะ มันก็แบบเหมือนหยวนๆนะ โอ้ยดีคือสังเกตนะครับผมว่าบางคือเนี่ย เอ่อ มันก้อนใหญ่เกินไปนะผมว่ามันทำให้ตัวละครที่แบบมี mobility แต่แบบเป็น skill mobility ที่มันสั้นอ่ะ อ่า เสียเปรียบในส่วนตรงนี้นะครับ เออ แต่ Nakroth เนี่ยยังชิวๆอยู่ครับผม Nakroth มันยังสามารถกระโดดไกลได้มากอะไรอย่างงี้นะ มันสามารถแบบ อ่า ดันขื่อไกลๆแบบนี้ได้นะ แบบใหญ่ๆแบบเนี้ย เห็นไหมมันก็กระโดดรอดได้ อ้าวละลายไม่ทัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อ้าว ล้วงครับ ตอนนี้แข็ง เอา อืม โยนครับ Nakroth ตัวนี้ไม่น่าเข้ามาเลยนะ จริงๆมวยดันออกให้สวยๆแล้วผมน่าจะเดินออกไปเลย อันนี้รักเพื่อนเกินไง อยากช่วยเพื่อนอ่ะสรุปโยนเลย เพื่อนช่วยศูนย์เปล่านะ <laughs> โยนเลยครับช็อตนี้ เฮ้ย ป้อมแตกปะเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
น่าจะแตกนะครับ น่าจะกันไม่ไหว เดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อน อ้าวป้าฟ้าเขายังอยู่ครับผม ต้องดูว่าลิงจะเดินไปลายไหนนะ มันเดินเข้า L ง่ายแล้วไวดีนะผมว่า แต่ว่าโตโร่ตัวนี้ต้องโดนเนาะ สวยครับ อ้าว ลิงโดน ทันไหมเนี่ย โอเคครับ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
กาลีมันยิงมาขนาดนี้ คงจะยืนรอให้ได้อยู่ <laughs> เศร้าอ่ะ โอเคครับผม ตอนนี้เหมือนจะกด skill สองไปหรือยังวะ
โจมตี
มอง มองไม่ค่อยออกนะ ว่าแบบมันกด skill สองหรือยัง พอดีไม่ชินกับตัวละครนะ ไม่ชิน skill สจวต โอเค แต่ผม เอากดแล้วครับ มันกด skill สองแล้ว กด flicker แล้ว กด ulti แล้วด้วย เรียบร้อยครับ เข้าโหมดคลั่งยาวๆเลยจังหวะนี้ ต้องถอยแล้วเนี่ย ไม่ไหวครับ กันไม่ไหว มาหลอดช็อก โดนหลายอย่างจริงๆ สจวตนี่ถ้ามันเข้าโหมด passive เนี่ยมันโกงนะ คือต้องระวังตอนที่มันเข้าโหมด passive เป็นพิเศษนะ เฮ้ย ไหวไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่ครับ
Ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ ขอโทษเลยเพื่อน เราช่วยได้แค่นี้วะ ถ้าลิงคิดจะเอามันก็เอาสุดอะนะ นี่งัดแบบคูลๆแบบดุๆแล้วก็โดดออกแบบพิ้วๆ Solo queue ฉบับมีเพื่อนช่วย object เกิดแล้วเดี๋ยวต้องเอา object ต่อนะเดี๋ยวผมจะพยายามศึกษา patch ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วถ้าว่างๆเนี่ยจะมาอัปเดตนะครับผมว่าเออมันต้องเดินเกมยังไงหน้าที่ป่าต้องทำอะไรบ้างนะครับแต่ผมพูดเลยนะว่า เมื่อก่อนเนี่ย patch ก่อนๆเนาะอันนี้เท่าที่สังเกตเนี่ยไม่ค่อยแย่งกันป่านะเออมันส่วนใหญ่จะแย่งกัน roam แย่งกัน mage แย่งกัน offlane แย่งกัน carry คือไม่ค่อยแย่งกันป่าเลยครับผมแต่ patch นี้เนี่ยผมว่ายิ่งแล้วใหญ่เลยยิ่งไม่มีใครอยากกัน ไม่ไม่มีใครอยากเล่นป่ากันแล้วนะยุคนี้ผมว่า คือแบบ มันเล่นยากครับเออมันถ้ามันไม่มีเพื่อนพาเดินดีๆเนี่ยมันอาจจะเล่นยากนะแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็คือ patch นี้เหมือนตำแหน่งที่สำคัญมากๆเนี่ยต้องเป็นโรมมิ่งนะครับผมคือถ้าโรมมิ่งไม่ดีเนี่ยเล่นยากครับ เพราะว่า map โดนปรับมาใหม่เนี่ยมันเดินยากครับเอา เอาเรียบร้อยครับตายกลางอากาศนะมองไม่เห็นแต่ฆ่าได้ นี่ปาดอย่างแรง Nakroth ผมก็เงินนำอยู่นะ แถมผมผมคิดว่า patch นี้เนี่ยอาจจะต้อง อาจจะต้องเล่นน้อยๆหน่อยรอให้มันอัพ patch ใหม่หรือไม่ก็แบบรอให้ผู้เล่นซาซาเพราะผมสังเกตว่ามันกระตุกมากเลยครับแบบ เอ่อ frame rate frame rate มือถือผมเนี่ยตกบ่อยกว่าแต่ก่อนนะแต่ก่อนมันไม่ได้ตกบ่อยหรือไม่ได้ตกถี่มากขนาดนั้นอะเออแต่ว่า patch นี้เนี่ยผมกระตุกยับยับเลยซึ่งไอช็อตที่ผมไปบวกเมื่อกี้ผมก็กระตุกนะพอกระตุกแล้วก็หงุดหงิดนะเล่นเล่นลำบากอะ Nakroth ยิ่งต้องการความพิ้วก็ดันมากระตุกอีก อันนี้ก็เครียดเลยเงินผมเจ็ดพันเงินลิงสี่พันไม่กลัวลิงแล้วตอนนี้ ก็มาดีครับอะไรอะไรทำนองนั้น <laughs> ก็มาดีครับ รู้สึกฝั่งนู้นตัวตัวแบกคือสจวนนะสจวนตายน่าจะเล่นกันไม่ไหวแล้วมั้งฝั่งนู้นแต่ว่าหลุมป่านี่มันเดินเข้าง่ายเกินเนาะ เดินเข้าง่ายไม่พอมีมีหลายพุ่มให้ดักด้วย ดักกันมันเลยทีนี้ ว้าวุ่นเลย เนี่ยถ้าเราตีดักตรงนี้ใช่ไหมผมว่าเราอ่ะควรยึดพุ่มที่ไอรีวาร์ปอ่ะนั่นแหละ เออพอฝั่งตรงข้ามเดินมาเนี่ย roam จะได้ช่วยคัดได้ Dark Slayer นะครับผมอ่าช่วงแปดนาทีแรกมันยังคล้ายๆเดิมอยู่นะมี Vanguard แล้วก็มีอ่าจิ้งเหลนมาช่วยตีป้อมนะครับผมส่วนตอนสิบห้านาทีเนี่ยมันจะไม่มี god ตัวใหญ่มาช่วยดันแล้วนะแต่ว่าความพิเศษก็คือ Vanguard โกงมากนะครับคือ Vanguard เนี่ยมันยิงป้อมนัดแรกแบบ stun นะครับแล้วถ้าเราเลี้ยง creep Vanguard จนมีสามตัวมันจะ stun ป้อมได้สามทีเลยนะเหมือนลิงจะหิว creep หรืออะไรยังไงไอรีก็เดินไล่ครับ ขอล้วงลิงหน่อย นี่ คือพลังเงินตราครับ เงินนำเท่ากับสู้ไหวทุกตัวฮะ ถึงนะเขาจะแพ้ทางลิงหรือไม่ชอบลิงเนี่ย อันนี้ไหวชิวจัดๆนะฮะ พลังเงินตราครับทุกคน ขอแค่เรารวยก็ทำอะไรก็ได้ เอาเฮ้ย โอ้ยว้าวุ่นละ ผมว่าต้องเก็บสจวตสักช็อตให้มันได้ก่อนนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ้าวสจวตกดสองแล้วครับ อุ้ย ยากว่ะ สจวตเขาเดินค่อนข้าง safe เลย ต้องให้เพื่อนช่วยอย่างเดียวเลย เอ้า อ้าวไอ้นาคอตัวนี้โยนเกม หิวไปหน่อย ปะโถ อู้สจวตมันแบกแล้วเนี่ย ถ้าโยนอีกสักช็อตสองช็อตอาจจะแพ้นะ อาจจะแบบ โดนเกมพลิกได้อะไรอย่างงี้ ต้องโฟกัสดีๆละ ต้องโฟกัสดีๆ ผมน่าจะต้องแยกดันหน่อยละ แต่ว่าผมฟาร์มมาเยอะอยู่นะ เนี่ยสจวตอยู่ตัวนั้นตัวเดียวหรือเปล่า ไม่น่าตัวเดียวนะ มี คนดูอยู่ ไอรีต้องถอยนะ ไม่ถอยอาจจะโดน เฮ้ย ได้ปะ มวย สวยเพื่อน มวยทำดีครับ มวยทำดี ขอแค่เก็บสจวตได้ ไอกาลีเนี่ยก็โดนผมล้วงเป็นไม่เป็นปัญหาแล้ว solo queue เลยละกัน สวยเพื่อน ไปครับ ดันต่อ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่มาหลอดตัวเดียว ดูทรงแล้วมาหลอดไม่น่ากันไหว ขออนุญาตจบบ้านได้ไหม แต่คีบตาย ต้องโดดออกก่อน มวยถ่ายสวย มูลาดป่าสวย มาหลอดกดเสียฟิกไปแล้ว และตอนนี้ครับผมคีบกลางเราก็กำลังจะเดินมาด้วยความเป็นใจ เหมือนว่าเกมนี้เราจะชนะแล้วนะครับผมสำหรับเกมแรกของนาคอสซิกแซกคิรัวซิกแซกของผมนะครับผมนาคอสเกมแรกใน rank Supreme มาหลอดช็อตเข้ามานาคอสกด ulti ดักครับผมมาหลอดปาดดูดเรียบร้อยตายด้วยความไวแสงอายุค่อนข้างสั้นขออนุญาตเอ็นบ้านเลยแล้วกันนะครับแล้วทำไมคีไม่เข้าป้อมครับเออ สวยอุ๊ยภาพหลุดเฮ้ยภาพกลับมาก่อน เออ victory ก็ประมาณนี้นะครับถือว่าจบเกมไวมากเลยนะยังไม่ถึงสิบห้านาทีเลยเออเรายังไม่ได้เห็นแผงฤทธิ์ของอ่าแวนการ์ด patch ใหม่เลยนะครับผมแต่ก็อ่าสายลง rank หรือสาย solo rank เนี่ยจบได้จบเลยฮะอย่าไปยื้อเพราะว่า patch นี้นี่ มันมันแบบว้าวุ่นมากเลยนี่ก็ เอ็ม วี พี ตึงๆไปนะครับผม อ๋อแต่ว่าเพื่อนเล่นดีครับเพื่อนเล่นดีเออเป็นการ solo rank ที่แบบว่าสบายมากเลยผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องแบกอ่ะเออขอแค่แบบมาเก็บงานเล็กๆน้อยๆแล้วแบบมีเพื่อนช่วยกันเล่นก็ เออดีครับจบในสิบสองนาทีนะครับผมเดี๋ยวว่างๆเนี่ยไปเจอเกมตึงเนี่ยเดี๋ยวเอามาลงให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับนาคอสก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการเล่นนาคอส solo rank ใน rank Supreme ครั้งแรกใน patch ใหม่นะครับผมก็บอกเลยว่าอ่า ยังไม่ค่อยเห็นอะไรเยอะนะยังไม่ค่อยเห็นว่าแบบมันเล่นลำบากหรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับผมเพราะว่าอาจจะแบบทีมโหดนะครับผมและ ผมโหด <laughs> โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับจะได้ลุยไป หนึ่งแสน subscriber กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมเล่นตัวละครตัวไหนอยากให้อ่าสอนเล่นตัวอะไรหรือว่ารายการสอนเล่นให้ทีมแบบเม็ดส้มเนี่ยอยากให้ผมพาใครมาออกช่องเนี่ยก็สามารถบอกกันได้นะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ Channel สายซีด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกแบบนี้อีกต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม